ไงเว้ยน oh, yeah. ab ี้วมือกับห um, ักเข่าหักกับทอนใจโอ้เวร้านจ้าหักเข่าหักกับทอนใจแล้วพ่เห้ไพก้อนตอนนี่งว่ามีไพยเห็นพ่นมเนมแชนลวาซันวาซันลุยเลย พี่น้องสบายดีพี่นอ้องงปรไฟเบอร์สุขสุขคนเด้อสบายดีเอฟซีทางฝั่งประเทศเลาวเฮาและสวัสดีเอฟซีทางฝั่งประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อมือนี้ก็พากันมากชิมาททำความสะอาดตัดห้ายอยู่เฮือนล้างเก่าเฮาเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า บมเมนล้างนีเรือพี่น้องเดืออันนี้มีล้างเกาคนอีกเนาะพี่น้องอันนี้เป็นตะกี้ว่สสาสันซะแต่ว่าที่ยูแบบสมัยตะกี้ดีก็คือลังทางลังบ้านเด้อพี่น้องเด้อนี้นี่ล้างสีแดงมีรถเขาจอดอยู่นี่นี่ดีเออหนีแหลนีแหละสิผ้ากันมากตัดหญ้าตัดยูวันสันซาเพราะว่าตั้งแต่น,น้ำถ่วมก็บริยูลังแากงน,น้ำถ่วมก็บริยูเลยเนาะการลังนี้แล้วมันมันเป็นมาจากในด้านศิราเราสูฟังแต่อันนี้โ่เมนรถดูทาเด้อพี่น้องเด้อย่างไปทั้งล้างผุดเออ พี่นนอเล๋ย no, wow, ้สิผ้ากันหิมกวิวล้งบะเนาะอันนี้ก็เป็นวิวแค่น้ำเซ่เนาะพี่นอ้อววอวววววววมววนววมววววววาวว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 ว้วววววววอวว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 นีวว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 วนอวววววววีวววววีวววววอวนวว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 วคววววนวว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 ลวาเนาะพี่น้องเนาะ นั่งได้ล่าแล้วก็อันลาดิงแล้วก็ายไอเล็กนอนมาเนาะเอาตัวไรก่อนอ่ะเดี๋ยวสิว่ากินแห้งานเด็กเขาต้องไปซอยหนองก่อนเด้อพี่น้องเด้อสิขึ้นไปเพื่อนนี่เด้ออันนี้แม่นเฮือนรังบ้านเฮาเฮือนหันมันกึ่งอยู่ไหรกึ่งอยู่บ่ได้แน่แล้วเนาะพี่น้องนอนดินี่นี่สัน เพื่อนน้องเนี้ยมาหนีเว้นทางด่านล้างเดิมมันยุ่งยากกินแหละซ้ำว่าบูมีคนมาอยู่นอกพี่น้องนอกงอนล้างนี้เนาะเพราะว่ามันดุมันดีแห้งแล้วเอออีเมลอยู่ข้างไหนคงแตะเนี่ยบุ๊คกี่ความาเนีายมันได้เดือดเี่ยแกล้องมาแกล้องมาเลยล่ะเดือดไป เดี๋ยวห้าคืนไปเห็ดอยู่ถึงน้ำอีเม่เนาะอีเม่เราเห็ดอยู่นันดีน้นะโอ้ยยุ่งกะดไายดีได้คนระยะตัวนี่งูมาาสิเห็ดเลยจะกินที่ได้ผาฮะฮัลโลมาตีนเป็นยังงโอ้ยทะเล เจอเป็นยั่งดึงค่อยดึงไปไลยคาโกรด้วยใช่ชีกเดือนเลยลาดิงขีกเดื่อนย้อใส่ดึงไปแมสติกดึงไปเบิรงว่ามันมีน้ำมีงยังแตเบินดึงขวดัวหัวเขาอยกมาใส่โอ้โหได้เอาพองย่างไงมาสสีงา

ถ้าบาดอะไรอนามัยลุ่นเนี่มันบาดไอขี้เนื้อมันร้ายเนาะพี่น้องเนาะมันมันว่าบาดอะไรอนามัยร้ายเดือนแห้งเพราะว่าหาคนมาตัดบาดอะไเขาต้องแต่ละเทือกหันตัดกันเองแต่สว่างหน่อเห็นงูก็เลยบอกาตัดเนาะทุกคนเนาะลยดิเขาไม,ไม่ไม่พากันมาตัดเองเด็ดมันมันฝ้นบนโต๊ะนี่ไอันเอกเอายนะอ,อยู่ไหนเนาะ ไม่เลย A few moments later ไงเว้ยยังไงล่ะยิ่งเมื่อยกับพักเข้า่าหักกับทอนใจโอ้เว้ร้านจ้าเมื่อยกับพักเข้ามาหักกับทอนใจเลาะเมื่อยกับพักเข้า่าหักกับทอยเหนวะ พ่อยเห็บพายโกนตอนนี้ว่ามันม um> ีพายเห็บคอยโอ้ยตายแล้วเนาะอุ้ยมันหุันอันนั้นพี่เนาะมันสิ้นนี้บวคือเนาะมึงเกลือนีงจับได้เลยเพราะว่าจับแล้มือโป่งอ่ะพ่อยใส่ส้มมืออยู่เขียวดึงคว้นมาหนี้สุดยอดเลยมือนี้พายอยากไปตาทิดายองมือขึ้นเอ้ยตาจำปี โ oh อาไ,ไ,ไ,ไม่ไงไนหรืว่าไปหรอกเนาะไม่ไงอันี่เนาะสิไปอยู่บ่อนี่พวกใส่มือไงเลยนี่มือบาด<อ>นี่บ<า>่อมีบาดมือจมยันอีเมลน,นี่กะโอ้ยซื้อบอ่อไม่ไงซื้อกาแฟมาให้บอกให้ใส่สมือกระโปยอมใส่ได้เถื่อแล้วพี่น้องมาตาัดเนี่ยอันนี้หายเป็นยังไงน้ออะไรกว่าพี่ช่ยพี่แหนแม่ครับไม่ใช่พี่น้องแหนแมคโครโอเวนพี่แหนแมคโครพี่แหนแมคโครหรอพี่ช่ยพี่แหนแมคโครแม่คะ โมเมนต์โมเมนค่ะเอ้าไม่ใช่ขาเออไม่ใช่ขาหลือมเนาะพี่น้องเนาะเอ้าอันนี้ก็เป็นบีฝอยนะเต๋อดั้งใจที่เข้าพากันตัดเลยเนาะทุกคนเนาะคาดวันยังทีแล่เถื่อนโมมี่ปูชายเนาะมีอยู่แต่ว่าอันอเคยก็ไปเฮดเบียร์เนาะตอนสาวตอนแดงเพิ่นกระจึงวางจะสินะก็ได้พากันมาเฮดเองเนาะพี่น้องเนาะขาดแปลนมปเลยพี่น้อง อาดึงดืงมือแรงมือแรงพี่แกวอยากไปใส่กอไปดหน้าไปับหนาลินแต่ว่ามีขอแมก่ก็คือว่าเ้ยแวเาเออแต่ว่าต้องแล่อร่อยเปอเซ็นโเอือหรือนาเพือหรือนาี่หนาเอเอเอาเเเอาดูมันขยันเพียนนาะพี่น้อง วันใช้แรงงานเด็กเอ้ยบอกแม่เอาเรีราหยอกเอยให้เล็กเนี่ยไปอี่ยังอ mm ี๋เด่ะเถ่อเล็กมีลมเลือดอยู่เถ่อเล็กคนแรีนหลายระว่างระว่างโต๊ะทาเด้อเด้อไปซอยพักพรก่อนนิดนึงเป็นยังไงแม่ขยันไรเก่งไรเก่งไรเห็นหมอจะนั่งก้นจะนั่งก้นไหนเนี่ยคนทีเหตุเองตุ๊กสาวนี่ ขากับสี่างอยู่บนใหม่เสานีนี่นมีเนาะเออเหือจะรายแต่มันบางรายเสือหันมุนออกเบื้องน่ะนี่กับสิบสังเกตีเบิ้งว่าพื้นมันเป็นห้อยทุบเนาะข้ากับทุบออกมาเลยหย่อนเนาะหย่อนว่ามันเจรอนมันเจือนไปกับหนาวแต่ว่ากับบริเวงขันโอ้ยเจือนไปเป็นรังคือในคลิปเนาะมันเคยค่อยสุดลงสุดลงสุดลงแล้วสุดถ้ายเม่กับว่าออไวแล้วทุบออกกับสีเลือดแต่อยู่หนีอยู่ั้างในนี้เกลื่อนรังนี้ค่ะ สีสงสัยว่าเป็นยังขึ้นข,นของน่พากันมายุค่าเจ้าแจงออกมาแล้วว่าตั้งแต่สามสปีตอนนำถ่วงแล้วเขตนี้นี้มันถือการเจือนมันเป็นอุทโกภัยมเมข้อสีเหตุกันหนามข้นการเจือนการนำถว่วงเนาะเพื่อการพัฒนาชุมชนมูบานเฮ้าเนาะรัฐบาลเขามีแผนมาแบบนั้นและกับพวกเฮ้าอันจะได้ใหญ่ออก อาจจะปีน่ะซีมีโครงการการเจือนมาแล้วพวกทุกคนยูพเอสสนเจ็กซี่นี่นะสีได้ย่ายออกหรือบริสันกับซีได้ขยับเขาไปทางด้านในเพราะว่าอยู่นี้เขาสีเฮ็ดท่าอย่างนี้พี่เนาะเนี่ยก็เป็นนี่ก็สีมี่ใสโซลาเซลล์นอกจากว่าเขาก็เริ่มมาเฮ็ดแล้วนี่ไฟโซลาเซลล์นี่พี่น้องเออแล้วมาที่นี่นี่ก็ไลคิดว่าทุกคนก็ คือสีเข้าใจแล้วก็เอียวีก็คือสียาหูว่าเือนร่างนี้มันมีความเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาป,นปันใดแบบใด สรุปง่ายๆก็คือว่าเพื่อนล้างหนีตะกี้เข้าเคยอยู่แล้วก็เหตุของเศร้าให้เขาอยู่ปัจจุบันเนาะแล้วก็จะเป็นของเศร้าปีสุดท้ายแล้วหลังจากนี้ปีหน้าไปอาจจะถือทุบเพราะว่าข้าจ่อโบอ,อนุญาตในเข้าก่กสังหรือว,ว่าเหตุยังเติมแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือดินนี่กบับโบเมนดินของเขากับเป็นดินของนาสาวเนาะซึ่งว่าเขาก็จะมีเพื่อนแค่ล้างเดียวแล้วในอนาคตก็คือเพื่อนผู้สาวเท่านั้น เออว่าจังสันซ้านอนผี่น้องนอะเออมือนีกาเดี๋ยวสิผ้าเด็กๆไปอานาตาจอมปีเพราะว่าได้สัญญาก็หวังคืนว่าเป็นค่าจ้างว่าสันให้เป็นค่าจ้างว่าไปตาจอมปีเนอะสิผ้าไปลินน้ำตาที่ว่าน้องเอือยขึ้นมากกว่าว่าตาจอมปีว่ะกระจอมปีเห็นและเออตาจอมปีตอนนั้นเลยว่าว่าตาสีดาเด็ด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 พี่บัดนี้แรงแรงก่อนเนาะเดี๋ยวเป็นจิงได้กะเป็นจังได้กับจิงเสิว พาทุกคนไปเบริงบรรยากาศเดี๋ยวหาชมคลิปหนาเนาะบาบอกบอกว่าสิผ้าไปไซเน่แต่ก็คือูการสิผ้าไปเมืองปักซองอะไรที่น้องเออจะได้กับถาติดตามะเบริงถาดส้มสิสะไบเนาะมันบอลกับบอลสะไบมันบอนกับบอลสะไบอ่ะฝากปากปากกดติดตามเนี่ยหล่าลิ้งฝากกดไลค์กดแชร์กดกริ่งเออให้ซองน้ำน้ำช่องชาแนลเน่ว h a t s a p p w h a นาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวไปเบริง พิทถ่ทายเด็กๆก่อนเนาะพี่น้องเนาะเขาสิแคล่ววันแล้อย่างน้อยนึงแล้วมืออื่นใช่ไหมเหตตอมันยังข้างๆเกือนอยู่นีนน่ดิเดะแล้วเป็นยังหนูนเนี้ยคืออย่างเพราะว่า,าตอนนั้นหันมาเจองูอยูนนยน่นี่โตใหญ่แห่อยู่นี่เนี้ยบอกโหว่ามาฝากใครรู้ไหมยังแต่ว่าหนูเนี้ยผ่านยืนอยู่นี่แล้วงูหันอยู่หันแล้วย่อข้อ,อใส่แต่ว่าดีแต่ว่าเพื่อนโบดีแต่ว่าเพื่อนโบตอนนะ เอกอก,ก็เป็นบุญไปเนาะก็เลยว่าห่างไปสวนหนึ่งบอกกะมาตาดัดและอีเมลบอกว่าเออมันมันหยาแห้งแล้วบาไว้แล้วพากันมาตาดัดเนาะเอาไปจะได้ไหมไงคุ้มแค่บอสโอเคโอเคเอาเลยลาเด็กเลยฮัลโกบเด็บายบายบายเนี่ยบาย<า><า>โอเคเจอกันคลิปหน้าพี่น,น้องบ๊ายบายไอ้เงา